นี่ กี่ปีแล้วคะ 2 ปีค่ะ
ลูกหอยเป๋าฮื้ออายุ 140 วัน แล้วก็ตัวนี้คือพ่อแม่พันธุ์หอยเป๋าฮื้ออายุ 2 ปี ถ้าเราจะดูเพศเราต้องแกะดู แกะดูท้องเขา ท้องเขาจะรู้ว่าเราอย่างนี้ก็คือตัวเมีย ท้องเขาจะออกสีม่วงๆออกสีแดง คือตัวเมียนะครับ ก็คือตัวนี้คือตัวผู้ ท้องเขาจะออกสีขาว ก็จะเป็นสเปิร์ม ของตัวผู้ อาหารของเขาก็คือสลายผมนาง เราเก็บไข่มาแล้วก็เอาน้ำเชื้อมาผสมกันเองข้างนอก ครับเราต้องผสมให้มัน